พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้สูงสุดกว่าสัตว์สองเท้า ได้ทรงทำแล้วซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ทั้งหลาย มีชาติชราเป็นต้น ด้วยจิตมีความอุตสาหะมิใช่น้อย ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระพุทธเจ้า พระองค์นั้น ผู้ให้หายใจคล่องอยู่ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงในเรื่อง พระโพธิสัตว์ เป็นผู้ฉลาดในการจำแนกแจกทาน ซึ่งเป็นการสั่งสม บารมี ข้อเบื้องต้นที่เรียกว่าทานบารมี อาตมาก็จะได้ นำมาแสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีความรู้มีความเข้าใจ เกี่ยวกับ ข้อปฏิบัติ ในการให้ทานของพระโพธิสัตว์ คือผู้ที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้นำมาแสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้เห็นเป็นแนวทางในการที่จะได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม เยี่ยงอย่างพระโพธิสัตว์ เมื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามเยี่ยงพระโพธิสัตว์แล้ว ความสุขความเจริญก้าวหน้า ก็ย่อมจะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของตนทั้งในภพนี้และในภพต่อๆไป แล้วก็จะเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานพ้นจากการตายการเกิดในอนาคตด้วย ฉะนั้น อาตมาก็จะได้แสดงไปตามลำดับ เรื่องนี้ก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏ ลำดับเล่มที่เจ็ดสิบสี่ หน้าหกร้อยสิบเจ็ดเป็นต้นไปข้อที่สามสิบหก เล่มที่เก้าภาคที่สอง คัมภีร์คุถกะนิกายพุทธวงศ์ มีเนื้อความที่ได้แสดงเอาไว้ว่า การ บำเพ็ญทานบารมีของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนั้น ย่อมมีการกระทำ เพื่อความอนุเคราะห์ของสัตว์ทั้งหลายโดยมาก ด้วยการสละเครื่องอุปโภคความสุขร่างกายและชีวิต ด้วยการกำจัดภัย และการชี้แจงธรรม เป็นข้อปฏิบัติของทานบารมี ในทานบารมีนั้นมีอยู่สามอย่างด้วยกัน โดยเป็นวัตถุที่ควรให้ คืออามิสทานหนึ่ง อภัยทานหนึ่ง ธรรมทานหนึ่ง ในทานเหล่านั้นวัตถุที่พระโพธิสัตว์ ควรให้มีสองอย่างคือ วัตถุภายในหนึ่ง วัตถุภายนอกหนึ่ง ในสองอย่างนั้นวัตถุภายนอกมีสิบอย่างคือ ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งผ้าหนึ่ง ยานหนึ่งดอกไม้หนึ่งของหอมหนึ่งเครื่องลูบไล้หนึ่ง ที่นอนหนึ่งที่อาศัยหนึ่งประทีปหนึ่ง บรรดาวัตถุมีข้าวเป็นต้น มีวัตถุหลายอย่างโดยจำแนก ของควรเคี้ยว และของควรบริโภคเป็นต้น อันหนึ่งวัตถุหกอย่างคือ รูปารมณ์สัทธารมณ์ คันธารมณ์รสารมณ์โพธพารมณ์และธรรมารมณ์ อันหนึ่งบรรดาวัตถุมีรูปารมณ์เป็นต้น วัตถุหลายอย่าง โดยการจำแนกเป็นสีเขียวเป็นต้น อันหนึ่งวัตถุหลายอย่างด้วยเครื่องอุปกรณ์ อันทำความปลาบปลื้มหลายชนิดมีแก้วมณีกนก เงินมุกดา ประพานนาไร่สวน ทาสหญิงทาสชายโคกระบือเป็นต้น ในวัตถุเหล่านั้นพระมหาบุรุษ เมื่อจะให้วัตถุภายนอกรู้ด้วยตนเองว่า จะให้วัตถุแก่ผู้มีความต้องการ แม้เขาไม่ขอก็ให้ ไม่ต้องพูดถึงขอละ มีของให้จึงให้ ไม่มีของให้ย่อมไม่ให้ ให้สิ่งที่ปรารถนา เมื่อมีไทยธรรมย่อมไม่ให้สิ่งที่ไม่ปรารถนา อาศัยอุปการะตอบย่อมให้ เมื่อไม่มีไทยธรรมย่อมแบ่งสิ่งที่ปรารถนา ให้สมควรแก่การแจกจ่าย อันหนึ่งไม่ให้สัตรายาพิษและของมึนเมาเป็นต้น อันจะนำมาซึ่งความเบียดเบียนผู้อื่น แม้ของเล่นอันประกอบด้วยความพินาศ และนำมาซึ่งความประมาทก็ไม่ให้ อันหนึ่งไม่ให้ของไม่เป็นที่สบาย มีน้ำดื่มและของบริโภคเป็นต้น หรือของที่เว้นจากการกำหนดแก่ผู้ขอที่เป็นไข้ แต่ให้ของเป็นที่สบายเท่านั้นอันสมควรแก่ประมาณ อันหนึ่ง คฤหัสถ์ขอ ก็ให้ของสมควรแก่คฤหัสถ์ บรรพชิตขอก็ให้ของสมควรแก่บรรพชิต ให้ไม่ให้เกิดความเบียดเบียนแก่ใครๆในบรรดาบุคคลเหล่านี้คือ มารดาบิดา ญาติสาโลหิตมิตรอมาตย์บุตรภรรยาทาสและกรรมกร อันหนึ่งรู้ไทยธรรมดีมาก ไม่ให้ของเศร้าหมอง อันหนึ่งไม่ให้อาศัยลาภสักการะความสรรเสริญ ไม่ให้อาศัยการตอบแทน ไม่ให้หวังผล เว้นแต่สัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ให้รังเกียจผู้ขอหรือไทยธรรม อันหนึ่งไม่ให้ทานทอดทิ้ง ยาจกผู้ไม่สำรวม แม้ผู้ด่าและผู้โกรธ ที่แท้มีจิตเลื่อมใส ให้อนุเคราะห์ด้วยความเคารพอย่างเดียว ไม่ให้เพราะเชื่อมงคลตื่นข่าว ให้เพราะเชื่อกรรมและผลแห่งกรรมเท่านั้น ไม่ให้โดยที่ทำยาจกให้เศร้าหมอง ด้วยการให้เข้าไปนั่งใกล้เป็นต้น ให้ไม่ทำให้ยาจกเศร้าหมอง อันหนึ่งไม่ให้ประสงค์จะลวง หรือประสงค์จะทำลายผู้อื่น ให้มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างเดียว ไม่ให้ทานใช้วาจาหยาบ หน้านิ่วคิ้วขมวด ให้โดยพูดน่ารัก พูดก่อน พูดพอประมาณ โลภะมีมากในไทยธรรมใด เพราะความพอใจยิ่งก็ดี เพราะสะสมมานานก็ดี เพราะความอยากตามสภาพก็ดี พระโพธิสัตว์รู้อยู่บรรเทาไทยธรรมนั้นโดยเร็ว แล้วแสวงหายาจกให้ อันหนึ่งไทยวัตถุใดนิดหน่อย แม้ยาจกก็ปรากฏแล้ว แม้ไม่คิดถึงไทยวัตถุนั้น ก็ทำตนให้ลำบาก แล้วให้ยาจกนับถือเหมือนอกิติบัณฑิตฉะนั้น อันหนึ่งมหาบุรุษ เมื่อบุตรภรรยาทาสกรรมกร บุรุษของตน ไม่ร้องเรียกถึงความโทมนัสขอ ย่อมไม่ให้แก่ยาจกทั้งหลาย แต่เมื่อชนเหล่านั้นร้องเรียกถึงความโสมนัสโดยชอบจึงให้ อันหนึ่งเมื่อให้รู้อยู่ย่อมไม่ให้แก่ยักษ์ รากษก ปีศาจเป็นต้น หรือแก่มนุษย์ผู้ทำการงานหยาบช้า อันหนึ่งแม้ราชสมบัติก็ไม่ให้แก่คนเช่นนั้น ให้แก่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติเพื่อความไม่เป็นประโยชน์ เพื่อทุกข์เพื่อความพินาศแก่โลก ผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรม คุ้มครองโลกโดยธรรม พึงทราบการปฏิบัติในทานภายนอกด้วยประการฉะนี้ ส่วนทานภายใน พึงทราบโดยอาการสองอย่าง สองอย่างนั้นเป็นอย่างไร เปรียบเหมือนบุรุษคนใดคนหนึ่งสละตน เพราะเหตุอาหารและเครื่องปกปิดแก่ผู้อื่น ย่อมถึงความเป็นผู้เชื่อฟัง ความเป็นทาสชั้นใด พระมหาบุรุษก็ฉะนั้นเหมือนกัน มีจิตปราศจากอามิตร เพราะเหตุสัมโพธิญาณ ปรารถนาประโยชน์สุขอันยอดเยี่ยม แก่สัตว์ทั้งหลาย ประสงค์จะบำเพ็ญทานบารมีของตน จึงสละตนเพื่อคนอื่น ย่อมถึงความเป็นผู้เชื่อฟัง ความเป็นผู้ต้องทำตามความประสงค์ ไม่หวั่นไหว ไม่ท้อแท้ มอบอวัยวะน้อยใหญ่ มีมือเท้าและในตาเป็นต้น ให้แก่ผู้ต้องการด้วยอวัยวะนั้นๆ ไม่ข้องใจ ไม่ถึงความสยิวหน้า ในการมอบให้นั้น เหมือนในวัตถุภายนอก เป็นความจริงอย่างนั้น พระมหาบุรุษ ยังความปรารถนาของยาจกเหล่านั้นให้บริบูรณ์ ด้วยการบริโภคตามสบาย หรือด้วยความชำนาญของตน จึงสละวัตถุภายนอกด้วยอาการสองอย่าง ด้วยหวังว่าเราให้ทานหมดสิ้นแล้ว จักบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยการเสียสละอย่างนี้ดังนี้ พึงทราบการปฏิบัติในวัตถุภายใน ด้วยประการฉะนี้ ให้วัตถุภายในที่ให้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ยาจกโดยส่วนเดียวเท่านั้น ใช่จะให้พวกนั้น อันหนึ่งพระมหาบุรุษ เมื่อรู้ย่อมไม่ให้อัตภาพ หรืออวัยวะน้อยใหญ่ของตน แก่มารหรือแก่เทวดาผู้เนื่องด้วยหมู่มาร ผู้ประสงค์จะเบียดเบียนด้วยคิดว่า ความฉิบหายอย่าได้มีแก่มารเหล่านั้น ย่อมไม่ให้แม้แต่ตุ๊กตาแป้ง เหมือนไม่ให้แก่เทวดาผู้เนื่องด้วยหมู่มารฉะนั้น ไม่ให้แม้แก่คนบ้า แต่คนพวกนั้นขอให้ตลอดไป เพราะการขอเช่นนั้นหาได้ยาก และเพราะการให้เช่นนั้นทำได้ยาก ส่วนอภัยทานพึงทราบโดยความป้องกันจากภัย ที่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย จากพระราชา โจร ไฟ น้ำ ศัตรู สัตว์ร้าย มีราชสีห์ เสือโคร่งเป็นต้น ส่วนธรรมทาน ได้แก่การแสดงธรรมไม่วิปริต แก่ผู้มีจิตไม่เศร้าหมอง การชี้แจงประโยชน์อันสมควร นำผู้ยังไม่เข้าถึงศาสนา ให้เข้าถึงผู้เข้าถึงแล้วให้เจริญงอกงามด้วยทิฏฐธรรมิกะประโยชน์ สัมปรายิกะและปรมัตถประโยชน์ ในการแสดงธรรมนั้นพึงทราบในโดยสังเขปดังนี้ก่อนคือ ทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษและความเศร้าหมองของกาม และอานิสงส์ในการออกจากกาม ส่วนโดยพิสดาร พึงทราบปริฐาน และการทำให้ผ่องแผ้วในธรรมนั้นๆตามสมควร ด้วยสามารถการประกาศคุณของธรรมเหล่านั้น แก่ผู้มีจิตน้อมไปแล้วในสาวกโพธิญาณ หรือการเข้าถึงสรณะ การสำรวมศีล ความคุ้มครองทวารอินทรีย์ทั้งหลาย ความรู้จักประมาณในการบริโภค การประกอบความเพียรเนืองๆ สัทธรรมเจ็ด การประกอบสมถะ ด้วยการทำกรรมในอารมณ์สามสิบแปด การประกอบวิปัสสนา ด้วยหัวข้อ คือการยึดมั่นตามสมควรในการยึดมั่นวิปัสสนา ในรูปกายเป็นต้น ปฏิปทา เพื่อความหมดจดอย่างนั้น การยึดถือความถูกต้อง วิชาสาม อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาสี่ สาวกโพธิญาณ อันหนึ่งพึงทราบการประดิษฐาน การทำให้ผ่องแผ้วในญาณทั้งสอง ด้วยการประกาศความเป็นผู้มีอานุภาพมาก ของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ในฐานะแม้สามอย่าง โดยหัวข้อประกาศ มิสภาวะลักษณะและรสเป็นต้น ของบารมีมีทานบารมีเป็นต้น ตามสมควรแก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้น้อมไปในปัจเจกโพธิญาณ และในสัมมาสัมโพธิญาณ พระมหาบุรุษย่อมให้ธรรมทานแก่สัตว์ทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ อันหนึ่งพระมหาบุรุษ เมื่อให้อามิสทานแก่สัตว์ทั้งหลาย ย่อมให้ทานข้าวด้วยตั้งใจว่าเราพึงยังสมบัติมีอายุ วรรณะสุขะภาละและปฏิภาณเป็นต้นและสมบัติคือผลอันเลิศน่ารื่นรมให้สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายด้วยทานนี้ อันหนึ่งให้น้ำเพื่อระงับความกระหายคือกามกิเลสของสัตว์ทั้งหลาย ให้ผ้าเพื่อให้ผิวพรรณงาม และเพื่อให้สำเร็จเครื่องประดับคือหิริโอตตัปปะ ให้ญาณเพื่อให้สำเร็จอิทธิวิธี คือการแสดงฤทธิ์ได้ และนิพพานสุข ให้ของหอมเพื่อให้ความสำเร็จ ความหอมคือศีล ให้ดอกไม้และเครื่องลูบไล้ เพื่อให้สำเร็จความงามด้วยพุทธคุณ ให้อาสนะเพื่อให้สำเร็จอาสนะณโพธิมณฑล ให้ที่นอนเพื่อให้สำเร็จตถาคตไสยา คือนอนแบบพระตถาคต ให้ที่พัก เพื่อให้สำเร็จความเป็นสรณะ ให้ประทีป เพื่อให้ได้ปัญจจักขุ ให้รูปเป็นทานเพื่อให้สำเร็จรัศมี ออกจากกายวาหนึ่ง ให้เสียงเป็นทานเพื่อให้สำเร็จเสียงดุจเสียงพรหม ให้รสเป็นทาน เพื่อเป็นที่รักของโลกทั้งปวง ให้โพธพะเป็นทานเพื่อความเป็นพุทธสุขุ มาลชาติ คือความละเอียดอ่อนของพระพุทธเจ้า ให้เภสัชเป็นทานเพื่อความไม่แก่ไม่ตาย ให้ความเป็นไทยแก่ทาสทั้งหลาย เพื่อปลดเปลื้อง ความเป็นทาสคือกิเลสให้ความยินดีในของเล่นที่ไม่มีโทษเป็นทานเพื่อความยินดีในพระสัทธรรม ให้บุตรเป็นทานเพื่อนำสัตว์ทั้งหมดออกไปจากความเป็นบุตรของตนในชาติเป็นอริยะ ให้ปัญญาเป็นทานเพื่อถึงความเป็นใหญ่แห่งโลกทั้งสิ้นให้ทองแก้วมณีแก้วมุกดา แก้วประพานเป็นต้น เป็นทานเพื่อความสมบูรณ์ด้วยลักษณะงาม ให้เครื่องประดับนานาชนิดเป็นทานเพื่อความสมบูรณ์แห่งอนุพยัญชนะ ให้คลังสมบัติเป็นทานเพื่อบรรลุพระสัทธรรม ให้ราชสมบัติเป็นทานเพื่อความเป็นพระธรรมราชา ให้สวนสะป่าเป็นทานเพื่อความสมบูรณ์แห่งฌานเป็นต้น ให้เท้าเป็นทานเพื่อก้าวไปสู่รัศมีโพธิมณฑล ด้วยเท้ามีรอยจัก ให้มือเป็นทานเพื่อให้มือคือพระสัทธรรมแก่สัตว์ทั้งหลายเพื่อถอนออกจากโอคะสี ให้หูและจมูกเป็นทานเพื่อได้อินทรีย์มีสัตทินรีย์เป็นต้น ให้จักษุเป็นทานเพื่อให้ ได้สมันตะจักขุ คือจักษุโดยรอบ ให้เนื้อและเลือดเป็นทานด้วยหวังว่าจะนำประโยชน์สุขมาให้แก่สรรพสัตว์ตลอดกาลทั้งปวงในการเห็นการฟังการระลึกถึงการบำเรอเป็นต้น และกายของเรา พึงเป็นกายอันโลกทั้งปวงพึงเข้าไปอาศัย ให้อวัยวะสูงที่สุด เป็นทานด้วยหวังว่าเราจะพึงเป็นผู้สูงที่สุดในโลกทั้งปวง อนึ่ง มหาบุรุษ เมื่อให้อย่างนี้ ไม่ให้เพื่อแสวงหาผิด ไม่ให้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ให้เพราะกลัว เพราะละอายเพราะเคืองทักขิเนยะบุคคล เมื่อมีของประณีตไม่ให้ของเศร้าหมอง ไม่ให้ด้วยการยกตนด้วยการข่มผู้อื่นด้วยหวังผลด้วยเกลียดยาจกด้วยไม่เคารพ ที่แท้ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยมือของตน ให้ตามการทำความเคารพแล้วให้ ให้ด้วยไม่แบ่งออก ให้มีใจยินดี ในสามการคือก่อนให้ กำลังให้และหลังจากให้แล้ว ครั้นให้แล้วก็ไม่เดือดร้อนในภายหลัง ไม่ยกย่องและดูหมิ่นปฏิคาหก เปล่งถ้อยคำน่ารักรู้คำพูด ผู้เข้าไปขอ ให้พร้อมทั้งบริวาร เพราะเมื่อให้ข้าวเป็นทาน ย่อมให้พร้อมด้วยผ้าเป็นต้น ด้วยตั้งใจว่าเราจักทำสิ่งนั้นให้เป็นบริวารแล้วให้ อันหนึ่งเมื่อให้ผ้าเป็นทาน ย่อมให้พร้อมกับข้าวเป็นต้นด้วยตั้งใจว่าเราจักทำผ้านั้น ให้เป็นบริวารแล้วให้แม้ในการให้ยานเป็นต้นก็มีในนี้เหมือนกัน อนึ่งมหาบุรุษ เมื่อให้รูปเป็นทานกระทำแม้อารมณ์นอกนั้นให้เป็นบริวารของรูปนั้นแล้วให้ แม้ในบทที่เหลือก็อย่างนี้ ได้รูปเป็นทานอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาดอกไม้และผ้าเป็นต้น มีสีเขียวเหลืองแดงและขาวเป็นต้น แล้วนั่งขัดสมาธิ กำหนดรูปคิดว่าเราจักให้รูปเป็นทาน รูปเป็นทานเป็นของเรา ทำพร้อมวัตถุยังทานให้ตั้งอยู่ในทักขิเนยะบุคคลเช่นนั้น นี้ชื่อว่ารูปเป็นทาน พึงทราบการให้เสียงเป็นทานด้วยเสียงกลองเป็นต้น ในการให้เสียงเป็นทานนั้น ไม่สามารถให้เสียงได้ ดุจถอนเหง้าและรากบัว และดุจวางกำดอกบัวเขียวลงบนมือ แต่ทำให้พร้อมกับวัตถุ แล้วให้ชื่อว่าให้เสียงเป็นทาน เพราะฉะนั้น ในการใดทำเอง และใช้ให้ทำเพลง บูชาพระรัตนตรัยด้วยดนตรีอย่างใดอย่างหนึ่งมีกลองและตะโพนเป็นต้น ด้วยคิดว่าเราจะให้เสียงเป็นทาน ตั้งไว้เองและให้ผู้อื่นตั้งกลองเป็นต้นด้วยตั้งใจว่าเสียงเป็นทานของเรา ให้ยาเสียง มีน้ำมันและน้ำผึ้งเป็นต้น แก่พระธรรมกถึกทั้งหลาย ประกาศฟังธรรม สวดสารพันยะ กล่าวธรรมกถา ทำเอง และให้ผู้อื่นทำ อุปนิสินกถา คือกถาของผู้เข้าไปนั่งใกล้ และอนุโมทนากถา คือกถาอนุโมทนา ในการนั้นชื่อว่าให้เสียงเป็นทาน อันหนึ่งมหาบุรุษ ได้วัตถุมีกลิ่นหอมน่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่งมีกลิ่นหอมที่รากของต้นไม้มีกลิ่นเป็นต้น หรือกลิ่นไรๆที่อบแล้ว นั่งขัดสมาธิกำหนดกลิ่นคิดว่าเราจะให้กลิ่นเป็นทาน กลิ่นเป็นทานของเราแล้ว ทำเอง และให้ผู้อื่นทำการบูชาพระพุทธรัตนะเป็นต้น มหาบุรุษบริจาควัตถุมีกลิ่น มีกฤษณาและจันทร์เป็นต้นเพื่อบูชา ด้วยกลิ่น นี้ชื่อว่าให้กลิ่นเป็นทาน อันหนึ่งมหาบุรุษได้วัตถุมีรสน่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่งมีราก ที่รากเป็นต้น นั่งขัดสมาธิกำหนดรถคิดว่าเราจักให้รถเป็นทาน รถเป็นทานของเราแล้วให้แก่ทักขิเนยยบุคคล หรือสละข้าวเปลือกและโคเป็นต้นอันมีวัตถุเป็นรถนี้ชื่อว่าให้รถเป็นทาน อันหนึ่งให้โพธพะเป็นทาน พึงทราบด้วยสามารถเตียงและตังเป็นต้น และด้วยสามารถเครื่องลาดและเครื่องคลุมเป็นต้น มหาบุรุษ ได้วัตถุเป็นโพธพะไม่มีโทษน่ายินดี มีสัมผัสสบายมีเตียงตังฟูกหมอนเป็นต้นหรือมีผ้านุ่งผ้าห่มเป็นต้นนั่งขัดสมาธิกำหนดโพธพะคิดว่า เราจักให้โพธพะเป็นทานโพธพะเป็นทานของเราแล้ว ให้แก่ทักขิเนยบุคคล ได้วัตถุเป็นโพธพะตามที่ ตามที่กล่าวแล้วสละ นี้ชื่อว่าให้โพธพะเป็นทาน อันหนึ่งพึงทราบธรรมทานด้วยสามารถแห่งชีวิตดื่มด่ำมีโอชะ เพราะประสงค์เอาธรรมารมณ์จริงอยู่มหาบุรุษ ได้วัตถุน่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่งมีรสโอชาเป็นต้นแล้วนั่งขัดสมาธิคิดว่า เราจักให้ธรรมเป็นทาน ธรรมเป็นทานของเราแล้วให้ของมีรสอร่อยมีเนยใสเนยข้นเป็นต้นเป็นทานให้ปานะแปดอย่างมีอัมพปานะเป็นต้น มหาบุรุษนั่งขัดสมาธิคิดว่าจะให้ชีวิตเป็นทาน จึงให้สลากภัตและปาขิกภัตเป็นต้นจัดหาหมอเยียวยาคนเจ็บป่วยทำลายตาข่ายหรือใส่ดักปลาเปิดกรงนกให้ปล่อยสัตว์ที่ผูกไว้ด้วยเครื่องผูก ตีกลองเป่าประกาศมิให้ฆ่าสัตว์ทำเองและให้ผู้อื่นทำกรรมอย่างอื่นและกรรมเห็นป่านนี้เพื่อป้องกันชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย นี้ชื่อว่าให้ธรรมเป็นทาน มหาบุรุษน้อมทานสัมปทาตามที่กล่าวแล้วนี้ทั้งหมด เพื่อประโยชน์สุขแก่โลกทั้งสิ้นอันหนึ่งน้อมทานสัมปทาเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณของตนเพื่อวิมุตติไม่กำเริบเพื่อฉันทะวิริยะสมาธิปฏิภาณญาณวิมุตติไม่สิ้นไป พระมหาโพธิสัตว์เจ้าปฏิบัติทานบารมีนี้ พึงปรากฏอนิจจสัญญาในชีวิตในโภคะก็เหมือนกันพึงมนสิการถึงความเป็นสาธารณะอย่างมากแก่สัตว์เหล่านั้นพึงให้ปรากฏมหากรุณาในสัตว์ทั้งหลายเนืองๆสม่ำเสมอถือเอาทรัพย์สินที่ควรถือเอาไปได้นำสมบัติทั้งหมดและตนออกจากเรือนดุจออกจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ไม่ให้มีอะไรเหลือ ไม่ทำการแบ่งในที่ไหนๆโดยที่แท้เป็นผู้ไม่เล็งไม่เพ่งเล็งสละหมดเลย นี้เป็นลำดับแห่งการปฏิบัติทานบารมี ของพระโพธิสัตว์เจ้า ก็จบลงโดยย่อพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิต จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร